バシバシ来い。
เฮ้ยให้รุ่นเป็นหายเขาเล่นดิเออ แสกหน้า
これが
เปิดโปรปะเนี่ย
俺の本当の強
ห้าสิบแต้ม
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
ต้องตีลังกาเล่นจะสนุกกว่านี้ ปั้นยาสุดะเป็นเมนดีไหมครับ เบื่อโอ๊ตมากเนี่ยคือไปเล่นฟูจิมะเหอะเล่นฟูจิมะสไตล์ประมาณโอ๊ตเนี่ยหาคนเล่นยากนะผมไปฝึกฟูจิมะให้ตันเหมือนกังฟูอย่างเงี้ยสไตล์อูเอที่กังฟูเล่นเนี่ยหาคนเล่นยากนะแบบนั้นนะครับ จะต่อซับพี่สักเดือนจะยากลำบาก
決めてやる。
อ่างั้นไปเล่นยาสุดะได้นะยาสุดะมันเป็น ตัวละครที่ไม่ไม่แพงนะผมจ่ายซากุไม่ได้นะเมื่อกี้ จัดไปเอ้าซากุโคตรหลุด จัดไปเด้ กูเมะบอกชนะแน่พี่สู้ๆ กูเมะเขาเป็นหมอดูนะ อ้าวจัดไปเด้แตก
まぐれがあるか。
ลงลงเน้นๆไป
いい感じ。
ไม่ดีเลยท่าจำชุดของที่ก๊อปมาเนี่ย ไม่ลง โอ้โหแล้วเขาเบียดออกมาขนาดนี้ ต่อยผมเลยก็ได้ถ้าเบียดขนาดนั้นน่ะ <laughs> เสร็จไหมเนี่ย ผมปั้นแว่นคุงแว่นคุงร่างแรกเหรอ อ้าวลงลงเน้นๆไป อุ้ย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 พลาดหรือเปล่า ก๊อปท่ายิง สวยครับ
バシバシ来い。
まぐれがあるか。
วับ
なめんなよ。
นี่ได้ควิกยิงมาอีกแล้วเหรอไอ้ท่าม้วนก๊อปไม่ทันอ่ะ โอ้โหตัวติดนะครับผมสวยซากุ
リバウンド
หล่อเท่โล่งๆเน้นๆโคตรหล่อเลยเอส
タクラゲ。俺は最後まで諦めない。負けねえ。
จี ช็อตนี้ถ้าไม่ลงนี่คือยังไง
負けねえぞ。
report เอส จี โดโยเลยนะถ้าโล่งไม่ลงกด ulti ด้วยอ่ะ พี่เคยเจอนะ เอส จี กด ulti โล่งไม่ลงอ่ะไปติวไปเด้
あんにゃろ。
ตบได้ดี ก๊อปไปก่อน ตบซ้ำไปเด้
恐ろしいやつ。
เฮ้ยลองท่าถอยยิงเนี่ยมันถอยยิงสองครั้งได้ป่าวะ
いい感じ。
ลอง skill นะนี่ พี่ทำเต็มที่ทุกตาจะแพ้ได้ไง
まぐれがあるか。
โอ้ยถอยได้ทีเดียวอ่ะ
勝つ。絶対勝つんだ。
อุ้ย ร่วงเก่งจังวะ เล่นในคุกสนุกมากคือยังไง เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ
負けねえ。
เนี่ยเจอเอส
負けねえぞ。
จี โนโยนเปิด skill รุ่นปฏิหารนะครับผม ใครจะไปชนะได้ยิงจากหน้าลงนะ ต้องบล็อกทุกลูก ใครจะไปบล็อกได้ อ่ะแล้วดึงถอยหลังแบบนี้เสร็จแล้วดิ
いい感じ。
skill ดึงถอยหลังนะครับผม มันใช้ได้แบบวะ เดี๋ยวลองดู
ダメだ。
อุ้ยโดนโดนโดน สวยครับ อือหือรบกวนก็ลง
負けねえ。負けねえぞ。
นายแข็งแกร่งมาก จัดไปเลย
リバウンド桜木。
เฮ้ย <laughs> ดูสเต็ปเลยของจริงนะ
負けねえ。
ถ้าเล่นลุกเพราะว่าโนก๊อปน่าจะมันนะ
負けねえぞ。
ไม่ก๊อปทั้งเกมอย่างเงี้ยหรอ จะไปเล่นลุกเพราะว่าทำไมไปเล่นตัวอื่นเถอะ
よし。俺は最後まで諦めない。
ดูยิงดิ รบกวนก็ลงนะครับ ใครจะไปสู้ได้ เป็นพี่พี่เจอพี่จะสู้ยังไง มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว รบกวนก็ลงนะครับ <laughs> อืม เอาดิ ก็ลงอ่ะ ทำไมอ่ะ
いい感じ。
ถ้าไม่ต้องเล่นนะครับ ตานี้นะ จะเบียดทำไมแล้วผลักกระเด็นไปดี
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ยิง ยิงแบบโคตรเถื่อน ใครชนะได้ถ้าเจอยิงอย่างเนี้ย รบกวนก็ลงนะ
もう手加減はいらんぞ。俺を信じろ。
เล่นสกูโดนรบกวนรุนแรงสามแต้มลง
天才爆発。
ไม่ลงแล้ว นานๆจะไม่ลงสักที
俺たち海南はお前らとはレベルが違うのさ。
โอ้ โคตรสวย ลอง skill ก่อน อ้าว ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะ skill เนี้ย
どうした？
แสกหน้าลงอีกแล้วดูดิ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
โอ้โห พี่เชื่อใจผมยังบอกว่าชนะ
王者海南をなめんな。
ตูมเต็มมือไปเลยครับ ก๊อป ulti ไปเลยแล้วกัน ตูม
天才爆発。
ปาบอลเพื่อนปาบอลอัดหัวแล้วเพื่อนไม่พอใจนะ ถ้าพี่ไม่โยนชนะอยู่แล้ว ไม่ได้โยนแค่พี่ไม่ดังเองตานั้นอะไปไง
まぐれがあるか。
ตูม
なめんなよ。
เมื่อวานเล่นซากุโดนรบกวนรุนแรงสามแต้มลง คือซากุระงิไปยิงสามแต้มอย่างนี้เหรอ
絶対勝つ。俺は最後まで諦めない。どうした。
นึกว่าฟูจิมะ advance มานะครับ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
ulti อยู่ทั้งเกม มี ulti ทั้งเกม แล้วข้านุเล่นกันแบบว่าเอื่อยๆแล้วแบบ เล่นไปงั้นอะเพื่อนไม่ยอม
決めてやる。
เจอรุ่นปฏิหารเข้าไปดูยิงดิ โอ้โหยิงไม่พักเลย สิบลูกอะ
俺の本当の姿だ。
สามแต้มสิบลูกนะครับรบกวนก็ลงรัวๆมีรบกวนไม่ลงเมื่อกี้มีลูกหนึ่งนะ
決めてやる。
โอ้โหยิงแบบ
バシバシ来い。パスパス。これが俺の本当の姿だ。
อืมรุ่นปฏิหารนะเออทำไมอ่ะยิงยังไงก็ลง ข้างนู้นเครียดเลยเจอแบบนี้
さあオフェンスだ。バシバシ来い。
เฮ้ยให้รุ่นปฏิหารเขาเล่นดิเออ แสกหน้า
これが
เปิดโปรปะเนี่ย
俺の本当の姿だ。
ห้าสิบแต้ม ห้าสิบแต้มนะครับจังหวะนี้ยังไง
天才。
โอ้โหไม่ทันนะ เนี่ยเป็นขาเป็นเกมแรกเลยนะครับที่แต้มที่เล่นแล้วมันเยอะขนาดนี้ห้าสิบแต้มนะครับผม อันนี้เขายศอ่า Super Slam Dunk นะ ในทีมมี Super Slam Dunk สองคนนะครับมีพี่ยศน้อยสุดคนเดียวนะ รุ่นปฏิหารนะ มีพี่ตำนานซุปตาคนเดียวนะครับผมแต่น้องอีกสองคน เอส จี โนโยนกับซากุเนี่ยเขาเป็นยศ Super Slam Dunk นะครับเล่นได้สามสิบเอ็ดยิงไปสามสิบหกแต้ม ห้าสิบแต้มอะทีมพี่ทำได้อะ เนี่ยพี่เจอแบบเนี้ยถ้าเจอ เอส จี โนโยนแล้วแล้วยิงแสกหน้าลงแบบนี้นะครับแล้วเขาลงแล้วลงรัวๆเลยนะจะชนะได้ยังไงมันชนะไม่ได้อยู่แล้วนะรุ่นปฏิหารย์เออ